สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เอารถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น HONDA Civic เอฟ ซี ครับโฉมสปอร์ตซีดานคันนี้เลยโฉม เอฟ ซี นั่นเองนะครับพี่ๆนะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี สองพันยี่สิบ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โล โอ้โห โคตรสุดนะพี่ๆนะ รถสวยไมล์น้อยแบบนี้หายากนะครับ แต่เราหาได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมทีละจุดเลยนะครับพี่ๆนะ ส่วนราคาเลขไมล์รายละเอียดต่างๆ ผมขึ้นให้แล้วที่ข้อความด้านล่างนี้นะครับ ราคาเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพี่ๆนะ ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับ ผมเปิดฝากระโปรงไว้รอแล้วนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ iVTEC นะ นี่เลยนะครับ เครื่องสวยๆนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม สภาพเครื่องนะครับ บอกเลยนี่คือรถปี ยี่สิบ นี่คือรถที่ไมล์น้อยจริงๆ ดูนะครับ โอ้โห แบบแทบจะไม่มีร่องรอยแบบ น้ำมันเปื้อนหรือคราบสนิมคราบขี้เกลือเลยนะพี่ๆนะ หัวโช้คต่างๆ เม็ดสี คิว ซี ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติ๊กเกอร์มอกบาร์โค้ดต่างๆ อยู่เดิมครบโรงงาน ฝากระโปรงแท้รถสวยรถเดิมโรงงานนะครับพี่ๆนะ นี่เลยครับรถปี ยี่สิบ นะครับ ล้อแม็กนะครับ นี่เลยแม็กเดิมโรงงาน แต่ส่วนยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลย เอายางปีใหม่ๆไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะพี่ๆนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง แล้วก็ส่วนด้านซ้ายนะ มันจะมีอ่า Honda Lane Watch ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ มือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้เลยครับ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นกุญแจแบบ keyless ก็จะมีปุ่ม Engine Start ให้แบบนี้นะครับพี่ๆนะ เบาะคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัย multifunction เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มี auto brake hold นะครับ นี่ครับ หน้าจอกล้องถอยทุกอย่างมีครบนะครับ ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะพี่ๆนะ ดูสภาพเบาะสภาพด้านใน นี่คือรถใหม่จริงๆ รถสวยจริงๆนะครับนะ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ หารถมือสอง Civic เอฟ ซี เลขไมล์น้อยๆนะครับ มาได้ดู มาดูได้นะ ไม่ได้มาได้ดูนะ มาดูได้ที่ PATIPAT ออโต้ เดี๋ยวผมพาทดลองขับด้วยเลยนะครับ ถ้าชอบก็จัดไปนะครับพี่ๆนะ ดูครับเบาะหลังแทบจะไม่มีการนั่งเลยนะ เหมือนรถคันนี้ใช้งานแค่ขับคนเดียวนะพี่ๆนะ ไม่มีคนนั่งนะ สภาพสวยมากๆ ดูรอบคันนะครับ นี่เลย เดินท้ายนั้นตูดนะครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับ มีกล้องถอยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด iVTEC นะครับนะ เทคเปิดโลกเปลี่ยนนะครับ Civic เอฟ ซี นะครับ มี มันจริงๆมันมีสองเครื่องนะ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดแปด แต่ถ้าถามเน้นประหยัดนะ ผมให้ หนึ่งจุดแปด นะ จะประหยัดกว่า ส่วน หนึ่งจุดห้า มันจะได้ไปเรื่องความแรงนะพี่วินะ แต่ก็โคตรกินน้ำมันนะ โคตรซดน้ำมันเลย แต่ถ้า หนึ่งจุดแปด โอเค รถใช้งานทั่วไปใช้งานประจำบ้านจ่ายตลาดไปทำงาน ผมบอกเลยว่าแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำมันนะ ถือว่าประหยัดพอสมควร ยังไงถ้าสนใจนะครับพี่ๆนะ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้นะครับ ตอนนี้มีเข้ามารู้สึกเป็น สอง คันนะพี่ๆนะ ปีไล่เลี่ยกันนะครับ ปีไล่เลี่ยกันเลขไมล์ก็ห่างกันอีกคันหนึ่งหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นโลนะ แต่คันนี้ไมล์น้อยผมเลยเอามารีวิวก่อนนะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันโลเท่านั้นเอง ถ้าหาอยู่ต้องรีบเลยนะพี่ๆนะ แล้วเจอกันที่ร้านนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ฝากคันนี้ไปด้วยนะครับ คลิปหน้าเป็นคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ